สวัสดีครับผมน้องชื่ออะไรครับผม
ชื่อเพนค่ะ
เอ่อขับรถรุ่นอะไรครับ
R15 New ค่ะ
R15 นะครับผมนะครับผมเอ่อน้องแต่งอะไรไปบ้างครับผม
ท่อค่ะ
น้องแต่งท่อนะครับท่อรุ่นอะไรครับผม
เอ็ม โฟร์ จ้ะ
น้อง ขับ R15 นะครับผมน้องขับขับ R15 ใส่ท่อ M4 นะครับผม โอเคนะครับผมน้องแต่งอะไรไปบ้างครับผมมีแต่ท่อใช่ไหมครับ
มีท่อค่ะ
อ๋อโอเคครับงั้นงั้นขอฟังเสียงเลยแล้วกันนะครับผม
ค่ะ
โอเคครับ โอเคครับเรามาฟังเสียงท่อ M4 นะครับของ R15 นะครับผม โอเคครับ โอเคครับโอ้โห <laughs> โอเคครับผมท่อ M4 นะครับผม โอเคครับงั้นก็ขอบคุณน้องเพนด้วยนะครับผมที่ให้มารีวิวท่อวันนี้นะครับอะไรแต่งก็ ค่อยๆเสริมไปทีละนิดนะครับผมโอเคครับขอบคุณน้องเพนครับขอบคุณครับผม